สวัสดีครับ ผมโชคชัยครูสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำหลาม ปลาไหลนะครับ หลามปลาไหลกับหลามเขียดนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ ดูนะครับ แล้วก็จะมาชิมด้วยกันนะครับ จะมาชิมด้วยกันเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกพอดีผมไปเก็บเขียดนะครับ เก็บเขียดมา ได้ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเพราะว่ามันเป็น ฝนตกไม่หนักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือการหลามนะครับ นิยามของการหลามก็คือ นะครับ นิยามของการหลามก็คือ ก็เหมือนกับเราเผาข้าวหลามนะครับ มันต้องมีกระบอกไม้ไผ่นะครับ อันนี้คือกระบอกนะครับ ใหญ่นะ ดูนะครับ ใหญ่มากนะครับ หลามไก่ได้เป็นตัวนั่นแหละครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าหนึ่งกระบอกต้องมีนะครับสอง นะครับ เครื่องหอมนะครับ มีหอมแดงนะครับ มีหอมแดง นะครับ หอมแดงนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ อ่าครัวบ้านๆนะครับ หอมแดงนี่ขาดไม่ได้เลย มีพริกแห้งนะครับพริกแห้ง อ่าพริกแห้งมีนะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ตะไคร้สดๆครับ ตะไคร้มี นี่ครับ อันนี้คือมะขามเปียกนะครับ มะขามเปรี้ยว มี ข่าครับข่า ข่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนะครับพริกแห้งนะครับหอมแดง นะครับใส่สองตัวนะครับ บ้านนะอย่าเยอะมากนะนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้ก่อนครับเครื่องครับเดี๋ยวไว้ก่อนครับหอมแดงครับ หอมแดงทุบครับทุบไปเลย หอมแดง ข่านะครับข่า ข่าครับเป็นไม่เป็นเรียบร้อยนะครับแดงใส่เยอะหน่อยครับ ของป่านะครับของป่าเราจะของป่าของป่าเราจะเน้นนะครับเน้นพวก เครื่องเทศนะครับหอมแดงกระเทียมพริกแห้งใส่หนักไปเลยนะครับใส่หนักไปเลยได้เลย นอกจากนะครับ ย้ำนะครับรบกวนนะครับรบกวนน้องนะครับ เอฟ ซี ดูยาวๆนะครับดูยาวๆวันนี้นะครับจะสาธิตการกินในน้ำด้วยนะครับการกินในน้ำมันร้อนจัดไงตอนนี้นะครับวันนี้คือนะครับช่วงวันที่ยี่สิบนะครับ มีนานะครับยี่สิบมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอากาศร้อนครับอากาศร้อน เริ่มร้อนละ ใส่เลยครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปหนักๆเข้าไปใส่ได้อีกนะครับตะไคร้มีเยอะใส่เข้าไปเลยครับไม่ต้องซีเรียสนะครับโอเคใส่เข้าไปอีกนะครับ หอมแดงใส่อีกเน้นเยอะๆใส่เข้าไป พริกแห้งใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ่ะคราวนี้นะครับเราจะใส่เครื่องไปก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะใส่เครื่องลงไปก่อน เวลาน้ำเดือดนะครับน้ำเดือด อ่าเครื่องเทศเครื่องแกงนะครับมันก็จะเดือดขึ้นมาหาเนื้อนะครับหาเนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไป มันก็จะหอมนะครับหอมระอุเลยล่ะนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ เกลือครับ เกลือ เกลือครับใส่ลงไปครับเกลือครับ อ่ะใส่ลงไปก่อนครับนะเกลือ ประมาณเอานะครับ ประมาณเอานะ ผมไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับ บางทีเออ เกิดรสเค็มนะครับ อ่ะอันนี้ครับ อันนี้คือ เขียดนะครับ เขียด อ่า ล้างละทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยละใส่ อันนี้ก็ใส่เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เขียดใส่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องสับครับ ไม่ต้องสับ เหมือนเราต้มเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย มีปะมีเขียดนะครับ วันนี้มีเขียดมีปลาไหลนะ ครับปลาไหล อ่ะคราวนี้นะครับ ต่อไป ตัวนี้ครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ เมนูครับตัวนี้ครับ จริงๆแล้วตัวนี้คือ พระเอกเลยครับ ปลาไหลครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปครับ ไหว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  อ่ะเอาเอาเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนจะไม่นะครับ เหมือนจะ ตัวใหญ่ไปนะครับ ยาวไปเราก็ไม่เป็นไรนะครับใส่ครึ่งแล้วกัน เราจะแบ่งเป็นสามท่อนละกันที่แรกก็ใส่ ทั้งตัวนะครับ ใส่ แบ่งเป็นสามท่อนละกัน อ่ะ สี่ก็ได้วะสี่ก็ได้ มาได้ละเรียบร้อย เราจะไป ก่อกองไฟนะครับก่อกองไฟข้างสระน้ำเลยวันนี้เราจะนะครับ กินข้างสระไปเรียบร้อยครับ ใส่อ่ะ อ่ะประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่น้ำให้มันนะครับ ท่วมนะครับ น้ำนะใส่มากไม่ดีครับใส่มากมันจะไม่เข้มข้นนะครับมันจะไม่เจ้มจ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับน้ำประมาณนี้ น้ำประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป ก่อกองไฟนะครับแล้วก็หลามกันเลยแล้วเราไปดูนะครับติดตามกันยาวๆไปดูที่บริเวณที่หลามแล้วก็บริเวณที่เราจะกิน ไปครับโอ้ คลิปนี้โคตรลงทุนเลยนะครับ อ่าดู อันนี้คือ สถานที่ที่เราจะไป ทำอาหารนะครับประกอบอาหารกันหลาม ปลาไหล ใส่เขียด อันนี้คือสระนะครับสระน้ำที่ผมเติมน้ำไว้ อันนี้ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศทิวทัศน์บ้านผม สวยงามอยู่นะครับ นี่แหละครับอุตส่าห์เตรียมไว้นะเตรียมพื้นที่ไว้เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเอาไปครับ ทุลักทุเลสักหน่อยนะ ทั้งหอบหิ้วอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายโอ้ยเดี๋ยวให้จะได้กินบ่นอกมื้อนี้โอ้ย อ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนว้าวถึงแล้วครับ นี่แหละครับบริเวณนี้ครับ อ่ะมาดูกัน เราจะก่อกองไฟตรงนี้ ตั้งครับ ดูครับ โอ้ อากาศก็ร้อน อาหารก็จะร้อนอีก ดูบรรยากาศสิ ดูพระอาทิตย์สิ โอ้ยคักแน่แท้น้อพี่น้องว้า ว้าอุ้ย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  แต่ดียังเรายังมีน้ำนะครับ มีน้ำไหม โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อน ว้าว้าว้า อ่ะมาดู จะกินกันยาวๆหรือเปล่านี่ ว่านะ ไฟเหรอ ไฟเริ่มลุกแล้วครับ ดูกระบอกสิ กระบอกก็เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มละเริ่มละเริ่มมีฟองละ ได้กินแท้ๆมื้อนี้ได้กินแท้ๆ อ่าตั้งดู เสร็จแล้วครับพี่น้องครับเสร็จแล้ว อ่ะ อยู่ข้างในนี้แล้วครับ เรากินบนแพเลยนะครับเป็นเรือ อ่ามาดูสักหน่อย นะครับ น่าอร่อยมากเลยนะ น่าอร่อยมากเลย แล้วก็ ทุลักทุเลนะคลิปนี้โคตรลงทุนเลย อันนี้ครับ กุ้งโคโยตี้ครับเขย่าครับ เรียบร้อยครับ ตั้งงี้ไม่ดีกว่าเลย ตั้งงี้ไม่ดีกว่าเลย นี่ค่ะ โอ้แต่มันจะคว่ำล่ะจะไม่ได้กินกัน พร้อมแล้ว เราก็แก้ข่าวกันสักหน่อยนะครับแก้ข่าวกันสักหน่อย เราจะนี้แก้ข่าวสักหน่อยมันใช่ไปแล้วเนี่ย แก้ข่าวกันสักหน่อยครับ เอามันอย่างนี้เลย ว้าว อากาศมันร้อนไง ให้บอกให้มันร้อนอ่ะ อืม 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 เก็บไว้ มา อ่ะพี่น้องกินข้าวครับ นี่เลยนะ ขออนุญาตนั่งแล้วกันตรงนี้แล้วเขาท่าจัง เดี๋ยวมันไม่ถนัดว่ะ ไม่ถนัดว่ะ มา ว้าย อย่างนี้เลย เอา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  กล้องอ่ะ กล้องโกโปรอ่ะลองดูสิทนน้ำได้ไหม
Wow.
อืมนี่ไง ทดสอบประสิทธิภาพโกโปรนะครับ ปลาไหล หลามปลาไหล ใครบอกให้มันร้อน คนเราอย่างโง่ก่อนสิ อย่างโง่กับธรรมชาติต้องฝืนธรรมชาติ ร้อนเหรอ ดูทำไม กระดูก ซอยเหรอ ออกดังเลย กุ้งกินหน่อย กุ้งมากุ้งมา โอ้ย ไม่รู้ว่าแซ่บไม่แซ่บนะไหม ดูสิ กุ้งกุ้ง อร่อย นานๆได้กิน คลิปนี้จะทุลักทุเลสักหน่อยนะครับ อืม กินเสร็จแล้วก็อาบน้ำสบาย มีปลาดุกเอปลาปลาไหล อือ อืม กินปลาไหลขี้มูกปลาไหล อืม เนื้อมันจะแตกๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าหลามปลาไหล อือ ว้าว เอาอย่างนี้เลย เข้ามาเข้ามา อืม อร่อยมาก อืม อืม โยนไปเลย ให้ปูให้ปลามันกิน ไปแล้วไปแล้ว ไปไปไปอย่าเพิ่งไป เขียดยังไม่ได้กินสักตัวเลยกินแต่ปลาไหล เขียดครับเขียดเล็ก ใส่ปลาไหลก็ใส่ปลาตุ้มตุ้มปลาไหลตุ้มปลาไหลใส่เขียดที่ไม่ใส่เอง มาทำ หลาม ให้น้องเล่นกัน โอเคกว่าเราทำอยู่ในหม้อ เราต้องมาจากหม้อครับ เหลือแต่เขียดเขียดน้อย อืมนะเอาไป ดูต้องดูออกครับ ดูมันอ่อนตั้งกระดูกแข็ง ฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับ ไม่ได้ ทุลักทุเลนะครับไม่ยากอะไรหรอกแต่ทุลักทุเลทำคนเดียวครับทำคนเดียวทำคนเดียว อืมดีเดินขาตั้งกล้องตั้งน้ำเลย โอ้โหจะหาย น้ำละ ทุกคนมา ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อืมพูด ไป บ๊ายบาย
อ่า อ่า บาย อ่า เดี๋ยวค่อยเก็บ อ่า